ผมจะไม่ยอมแพ้มันครับในเมื่อผมถือดาบใหญ่ไปแล้วผมจะต้องเล่นดาบใหญ่ต่อไป เจ็บไหมล่ะครับ โอ้ยโอ้ย นั่นแหละ โอ้โห เอาไปเลย โอ้โหมันเร็วกว่า ไม่ต้องมาเล่น ไม่ต้องเล่นครับขอจิ้มที มันเปลี่ยนร่างแน่นอนฟ้าท่าทีหนึ่ง ลงออกมาเลยลงออกมาเลย <laughs> โอเค นี่แน่ เอาไปดี ยืนทำหน้ามืนทำไมครับพี่ โอ้ย โอ้ย แตกหมดแล้ว บล็อกเบิกแตกหมดแล้วครับ ทีหนึ่ง จิ้มเข้าไป ไม่ต้องมาแอกไม่ต้องมาแอก ไม่ต้องมาแอกโอเค
The power of Hisma.
ขอหน่อย ทีหนึ่ง โอ้ย โอเค เอาไปทีหนึ่ง จังหวะนี้ขอเน้นๆ มาดิ เน้นๆทีหนึ่ง มันหลบไม่มันบล็อกไม่ได้ได้ไงวะฮะ มันบล็อกไม่ได้ได้ยังไงวะ ไม่ได้ได้ไง จังหวะนี้ชาร์จเน้นๆ ขอ สับเน้นๆทีหนึ่ง เข้าไปเสียบแล้วก็กระชาก อีกทีหนึ่งเว้ย มา เคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์เอาโหเคาน์เตอร์ไม่ได้ หน้าแหกไปดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยขอคืน เอาไปเริ่มใหม่ เอาว่าลาก่อนไอ้พี่นะ ลาก่อนไว้ ไอ้บ้าเอ้ย